หนุ่มไม่เชื่อหลังภรรยาบอกราคาเครื่องสำอางไม่ถึง สามหมื่น กลายเป็นประเด็นจากโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว เมื่อสามีเกิดความสงสัยหนัก โพสต์ถามในโลกออนไลน์เกี่ยวกับราคาเครื่องสำอางทั้งหมดของภรรยาตนเอง หลังทราบจากปากของภรรยาว่า ราคาทั้งหมดโดยรวมแล้วไม่เกิน สามหมื่น บาท โดยหนุ่มดังกล่าวได้โพสต์ภาพโต๊ะเครื่องแป้งของภรรยา เน้นถ่ายเครื่องสำอางอย่างละเอียดทุกชิ้น ทั้งครีม บำรุงผิว ครีมกันแดดหลากหลายยี่ห้อ รวมไปถึงน้ำหอมแบรนด์ดัง พร้อมระบุข้อความไว้ว่า ขออนุญาตเพื่อนผู้หญิงครับผม โพสต์ถามมูลค่าลงกลุ่มไหนได้บ้าง มันบอกหมดนี่ไม่เกิน สามหมื่น บาท หลังจากที่โพสต์ไปได้เพียงไม่นานนั้น ก็ได้มีผู้คนต่างมากเข้ามาแชร์โพสต์ของเขา พร้อมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยผู้ชายจะลงความคิดเห็นว่าไม่เข้าใจรสนิยมในเรื่องนี้ของผู้หญิงนัก ในขณะที่ผู้หญิงก็ลงความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า ราคาโดยรวมต้องมากกว่า สามหมื่น บาทชัวร์ และต่างช่วยกันประเมินราคานี้กันอย่างสนุกสนาน